ผมขวัญชัย ต่วนเป๋มวยไทยยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อม2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
อยู่ค่ายต่วนเป๋ครับ
อยู่ที่
อุบล
อ๋ออยู่ที่อุบลเลย
ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราที่นั่น
มี เพื่อนๆที่ค่ายครับ
ก็คือช่วยๆกันนะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ 17ครับ
เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
175ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมากี่กิโลครับ
57ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับเพชรบุญชู เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ครับ
ไม่ได้ดูเลยว่าเขาเป็นมวยสไตล์อะไรและอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ครับ ไม่รู้ครับ
ก็ค่อยไปเรื่อยๆ
ครับ
เห็นไหมว่าดูอาวุธเขามาแบบไหน
ครับ
แล้วยังเปิดโควิดมานี่เราได้ต่อยมั้งยัง
ยังเลย
ไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกแล้วเราไฟต์แรกนี่แล้วเราอย่างในกรุงเทพนี่เราเคยเข้ามาต่อยมั้งยัง
เคยครับ
ออกมาต่อยบ่อยอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
แล้ว อย่างไฟต์ล่าสุด เราต่อยไว้นี่คือตั้งแต่พอต่อยเสร็จแล้วปิดโควิด
ครับ
วันนั้นต่อยใครต่อยที่ไหนจำได้ปะ
ไปที่นี่ครับ
ที่นี่ใช่ไหม
วันอาทิตย์
ไฟต่อยใครวันนั้น
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้ววันนั้นเวทเท่าไหร่ประมาณ
114ครับ
แล้ววันนี้
118ครับ
น้ำหนักไม่มีปัญหา
ครับ
เมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้าง
119.4ครับ
อ๋อก็มาเกินอยู่ปอนด์กว่าๆก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ครับ
เรา ต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมาเลย
ประมาณ40 30-40เนี่ยครับ
30-40 ไฟต์ได้ใช่ไหม
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
คนจังหวัดอุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุบลเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ผมจะทำเต็มที่
เต็มที่แน่นอนเนาะครับผมขอบคุณมากน้องชาย
ครับ